ครับสวัสดีนะครับ อยู่กับเราช่องแม่น้อยพังศรีนวลครับผม สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ผมที่แวะเข้ามารับดูรับชมนะฮะคลิปนี้นะครับ วันนี้นะครับก็ มี รถหญ้านะครับ ผมหญ้าสวยๆเลยนะครับ ผมมันจะมีแต่มัดใหญ่ๆมาส่งให้กับศรีนวลนะครับ ผมก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับ คุณแม่ตาลนะครับ ผมที่ท่านเมตตานะครับ สั่งหญ้านะครับ มาให้ศรีนวลของเรา ได้กินได้ทานนะครับ ผมเดี๋ยวเราจะป้อนให้กับคุณแม่นะครับ ผม ขอบพระคุณ แม่มากๆเลย วันนี้ผมก็ไม่ได้อยู่นะครับ ไปแซมข้าว <laughs> กลับมาก็เห็นกองหญ้าอยู่ แต่มี แม่เวฟนะครับ ท่าน บอกตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ผม ว่ามีวันนี้จะมีหญ้ามาส่งนะครับ โอ้ยศรีนวล หญ้าสวยๆนะครับผมขอบพระคุณมากๆเลยนะที่รักและก็เมตตาศรีนวลนะครับผม เป็นไงอร่อยไหม ดูคำหญ้า โอ้โห อร่อยไหม เคี้ยวไปโยกไป หอบไว้นะครับผมกลัวโดนดิน <laughs> ย่านติดดินนะครับผม นี่ ไม่มีร่วงนะฮะ <laughs> ร่วงอยู่เป็นบางส่วนนะครับผม <laughs> เป็นไร คือบ่หูอยู่สุกอยู่นิ่งแต่มัน <laughs> วนไปวนมานะ โอ้โห ไม่มีทิ้งเลยนะครับผมเนี่ยขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ คุณแม่นะครับผม เดี๋ยวเราจะป้อนให้ แล้วก็เราจะไว้ให้ช่วงเย็นอีกนะครับผม ช่วงกลางคืนนะครับ จ้าเร็ว เสียงสวยๆนะขอบคุณค่ะเร็วจ้าสวยๆจ้าสวยๆขอบคุณแม่ตาลนะครับ มืดนะครับผมช่วงนี้ก็ คือครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะนะครับ ฝนก็ตกไป เสร็จเมื่อสักครู่นะครับผม แต่ว่าตกไม่หนัก ตกพอประมาณ <laughs> ตกนิดเดียวนะครับผม โอ้ย คำหญ้า โอ้ ตัวนี้ออกแก่นิดนึงนะฮะ กัดทิ่ม <laughs> เดี๋ยวเขาก็กินเหมือนเดิมนะครับผม แม่ๆ นะครับผม เพราะว่าเขาจะเลือกกินเหมือนกับอ่อนๆ ก่อนนะฮะ เห็นเยอะเขาก็ <laughs> อยากเลือก <laughs> นะครับผม อันนี้มันยาวเนาะ ยาวนะครับ โอ้โห ขนาดสองมัดนะครับ กินที่เราไลฟ์มานี่ก็ ที่เราถ่ายคลิปมาก็ 3 นาทีกว่าจะ 4 นาทีแล้วนะฮะ ก็ไปเรื่อยๆ นะครับผม ฟังเสียงเคี้ยว ฟังเสียงเคี้ยว ช่วงนี้ยังไม่ได้เปิดร้านนะครับผม เดี๋ยวแซมข้าวก่อน <laughs> แซมข้าวก่อนนะครับผม ถ้าแซมข้าวเสร็จเดี๋ยวจะมาเปิดร้านนะครับ ขออนุญาตแม่ๆ นะครับผม ให้ศรีนวลของเราได้กินผลไม้หวานๆ ก่อนหลับก่อนนอนดูนะครับ พอหมดเขาก็มาเล็มนะ นานๆ จะได้กินพวกหญ้าใบข้าวพวกนี้เนาะ หญ้าสวยๆ ที่เขาปลูกขายนะครับ ที่บ้านของเราก็มีแต่หญ้าเนเปียนะครับแม่ๆ ก็เพิ่งกำลังโดนฝนเนาะ เราตัดแล้วก็โดนฝนก็กำลังสวยเลยนะครับผม ดูนี่ ถ้าจะตัดให้กินเท่านี้ก็ <laughs> มันเสียดายเนาะ <laughs> ก็ยัง ก็กินได้เนาะ อย่างนี้กินหมดเกลี้ยงเหมือนกันนะครับผม นี่ฝั่งนู้นจะเป็นที่เขาเรียกพันธุ์อะไรนะ ใต้เขื่อนนะครับ เอาเก็บไว้เป็นพันธุ์นะครับ เก็บไว้เป็นพันธุ์ อันนี้อีกอันหนึ่งนี่เป็นเขาบ่ใค่ตากใบ เพราะเขาเหมือนกับใบไม่ชันเหมือนกับ อะไรล่ะ เนเปียที่ตัวเดิมนะครับผม ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามช่องแม่น้อยพังศรีนวลของเราด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณคุณแม่ตาลมากๆ เลยนะครับ ที่รักและก็เมตตาศรีนวลนะครับ สั่งหญ้าให้ศรีนวลนะครับ ก็ขอให้คุณแม่นะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงนะครับ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงนะครับ เฮงๆ รวยๆ ตลอดปี และก็ตลอดไปนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ